สวัสดีค่ะ มาพบกับเสือหิวกันอีกหนึ่งคลิปแล้วนะคะ วันนี้เราจะมาทำข้าวคลุกกะปิกัน ก่อนที่เพื่อนๆจะไปรับชมวิธีการทำนะคะ ถ้าเพื่อนๆมีคอมเมนต์หรือคำแนะนำอะไร อยากให้เราทำอาหารอะไรสามารถส่งมาได้ที่ใต้คลิปนี้เลยนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ ข้าวคลุกกะปิวัตถุดิบของเราก็มี หมูสามชั้นวันนี้เราใช้ ห้าร้อย กรัมนะคะ กุนเชียง กุ้งแห้ง กระเทียม ซอสปรุงรส ซีอิ๊วดำแบบหวาน กะปิอย่างดี น้ำตาลปี๊บ น้ำปลา ไข่ไก่สองฟอง พริกจินดาสีแดง พริกขี้หนูแห้ง มะม่วงน้ำดอกไม้ มะนาว แตงกวา ผักชี แล้วก็ถั่วฝักยาว ที่ขาดไม่ได้เลยก็คือข้าวสวยค่ะ วันนี้เราใช้เป็นข้าวหอมมะลิอย่างดีนะคะ ก่อนที่เพื่อนๆจะไปรับชมวิธีการทำนะคะ ฝากเพื่อนๆอย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปอาหารดีๆจากเรา ค่ะ เดี๋ยววันนี้เราจะเริ่มต้นด้วยการทอดกุนเชียงกันก่อนเลยนะคะ แต่วันนี้กุนเชียงของเราเราจะไม่ได้ทอดในน้ำมันนะคะ เราจะทอดในน้ำแทน กุนเชียงค่ะ วันนี้เราใช้กุนเชียงสองอันนะคะ ใส่ลงไปเลยค่ะ เติมน้ำสะอาดลงไปค่ะ การทอดกุนเชียงในน้ำนะคะ จะช่วยทำให้กุนเชียงของเราเนี่ยสุกเหลืองสม่ำเสมอกันและที่สำคัญนะคะ ไม่อมน้ำมันด้วยค่ะ เดี๋ยวเราจะทิ้งไว้นะคะ ให้น้ำเริ่มเดือดนะคะ ก็จะแห้งลงค่ะ น้ำมันจากกุนเชียงก็จะออกมาด้วยนะคะ จะสังเกตนะคะ พอน้ำแห้งแล้วเนี่ย เราก็ยังมีน้ำมันจากตัวกุนเชียงออกมานะคะ เราก็ใช้ไฟอ่อนเลยนะคะ ค่อยๆกิ้งนะคะ ให้กุนเชียงเหลืองนะคะ เดี๋ยวกุนเชียงเหลืองสุกแล้วก็เป็นอันใช้ได้แล้วค่ะ พร้อม เหลืองยัง กุนเชียงเราเหลืองแล้วค่ะ เดี๋ยวเราจะปิดแก๊สกันเลย ปิดแก๊สเลยค่ะ เดี๋ยวเราเอาไปพักไว้นะคะ กระทะร้อนแล้วเราใส่น้ำมันลงไปนะคะ เราจะใส่น้ำมันไม่เยอะนะคะ กิ้งให้ทั่วกระทะ ใช้ไฟอ่อนในการทอดนะคะ เราใส่ไข่ลงไปเลยค่ะ กิ้งให้ทั่วกระทะนะคะ ให้ไข่เซ็ตตัวก่อน เดี๋ยวเรากลับด้านเลยนะคะ ต่อไปเดี๋ยวเราทำการทอดกุ้งแห้งกันต่อนะคะ ใส่น้ำมันพืชลงไปเลยค่ะ นิดนึง ประมาณสองช้อนโต๊ะนะคะ กุ้งแห้งที่เราเตรียมไว้นะคะ กระทะร้อนแล้วใส่ลงไปเลยค่ะ เราจะทอดให้กุ้งแห้งกรอบนิดนึงนะคะ กุ้งแห้งเราก็กรอบแล้วนะคะ เดี๋ยวเราตักมาพักไว้ก่อนค่ะ เดี๋ยวเราใช้กระทะใบเดิมทอดพริกแห้งกันต่อเลยค่ะ ใส่น้ำมันลงไปนิดนึง พริกขี้หนูแห้งค่ะ เราใส่ลงไปเลย พริกทอดของเราก็สุกแล้วค่ะ เดี๋ยวตักมาพักไว้ก่อนเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะใส่หอมแดงลงไป เมื่อตอนต้นคลิปลืมแนะนำหอมแดงไปค่ะ ต้องขออภัยด้วย เดี๋ยวเราใส่หอมแดงลงไปเลยค่ะ เดี๋ยวเราเจียวให้หอมแดงหอมก่อนนะคะ หอมแดงเราเริ่มหอมแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะใส่หมูสามชั้นลงไปเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะ ผัดแห้งๆก่อนนะคะ เพื่อรีดน้ำมันออกมา หมูหวานเนี่ยถ้าเราทานไม่หมดนะคะ เราสามารถเก็บไว้ทานเป็นกับข้าวได้นะคะ เดี๋ยวเราจะเติมน้ำสะอาดลงไปนะคะ เดี๋ยวเราจะให้ท่วมตัวหมูนิดนึงนะคะ เดี๋ยวเราจะเคี่ยวให้หมูเปื่อยและให้น้ำงวดลงไป เดี๋ยวเราใส่ซีอิ๊วดำแบบหวานลงไปค่ะ เราใส่สองช้อนค่ะ ซอสปรุงรส ใส่ไปสี่ช้อนค่ะ หมูหวานเนี่ยเราจะทำรสชาติออกไม่เค็มนะคะ เพราะว่าข้าวคลุกกะปิเราอะเดี๋ยวกะปิก็จะมีความเค็มนะคะ เดี๋ยวเรา เคี่ยวไปเรื่อยๆนะคะ ให้น้ำเริ่มงวดลงนะคะ น้ำตาลปี๊บค่ะ เราใส่ไปประมาณหนึ่งช้อนครึ่งนะคะ รสชาติหมูหวานของเราเนี่ยจะมีรสชาติหวานนะคะ แล้วก็ออกเค็มเล็กน้อยนะคะ เดี๋ยวเราจะเคี่ยวไปเรื่อยๆนะคะ ใช้เวลาเคี่ยวนิดนึง ระหว่างที่เรารอหมูหวานสุกนะคะ เดี๋ยวเรามาเตรียมในส่วนของการผัดข้าวกันค่ะ ใส่น้ำมันพืชลงไปค่ะ ประมาณสองช้อนโต๊ะ ใช้ไฟกลางนะคะ กระเทียมสับค่ะ เดี๋ยวเราจะเจียวให้กระเทียมหอมก่อนนะคะ เดี๋ยวเราค่อยใส่กะปิลงไป กระเทียมหอมแล้วนะคะ ใส่กะปิลงไปเลยค่ะ วันนี้เราใช้กะปิประมาณสองช้อนนะคะ เราจะเอากะปิกับกระเทียมนะคะ ลงไปผัดให้หอมก่อนเลย อ่า เราเอาช้อนกดนะคะ บี้บี้ กะปิเราจะได้ไม่เป็นก้อน เดี๋ยวตอนเอาไปคลุกกับข้าวนะคะ จะได้ไม่เป็นก้อน ถ้ามันจับตัวกันเป็นก้อนแล้วเดี๋ยวมันจะเค็ม ผัดให้หอมค่ะ โอเคกะปิหอมแล้วนะคะ กระเทียมก็เหลืองแล้วก็เรียบร้อยเป็นอันใช้ได้ค่ะ เดี๋ยวเราปิดแก๊สเลยค่ะ เราผัดให้กะปินะคะ มีกลิ่นหอมนะคะ เราปิดแก๊สเลยค่ะ เอาข้าวหอมมะลินะคะ ที่เราเตรียมไว้ลงไปคลุกเลยค่ะ ข้าวที่เราเตรียมไว้นะคะ วันนี้เราเตรียมข้าวไว้ประมาณสองถ้วยนะคะ เอาไปคลุกเลยค่ะ ค่ะเราคลุกข้าวเรียบร้อยแล้วนะคะ เราพักเอาไว้ก่อนค่ะ เดี๋ยวเรารอให้หมูหวานของเราสุกก่อนนะคะ เดี๋ยวเรามาเตรียมอย่างอื่นกันเลยค่ะ ไข่นะคะที่เราทอดไว้สองแผ่นเราก็จะซ้อนกันนะคะ แล้วก็จะม้วนนะคะ ก็หั่นกันนะคะ ไข่ ถั่วฝักยาวค่ะ เดี๋ยวเรามาซอยถั่วฝักยาวกันค่ะ พริกจินดาสีแดงค่ะ ทานคู่กับข้าวคลุกกะปิ สำหรับคนที่ชอบทานเผ็ดนะคะ ก็อาจจะเน้นพริกนิดหนึ่ง รสชาติของหมูหวานนะคะ อย่างที่บอกว่าต้องมีรสชาติหวานเค็มนะคะ แต่ไม่เค็มมาก เดี๋ยวเราจะเคี่ยวต่อนะคะ ใช้ไฟแรงเลยนะคะในการเคี่ยว จะสังเกตหมูหวานเรานะคะ น้ำจะเริ่มงวดขึ้นนะคะ เราใช้เวลาเคี่ยวนะคะ ประมาณ สามสิบ นาทีค่ะ เดี๋ยวเราเคี่ยวต่ออีกนะคะ ค่ะ หลังจากที่เราเคี่ยวหมูหวานได้ประมาณ สามสิบ นาทีนะคะ ตอนนี้หมูหวานเราก็ใช้ได้แล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะปิดแก๊สเลยค่ะ หมูหวานที่เราเตรียมไว้ค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ข้าวคลุกกะปิก็เป็นอีกหนึ่งเมนูที่วันนี้เสือหิวนำมาฝากกันนะคะ ก็ฝากเพื่อนๆอย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนแล้วก็อย่าลืมติดตามที่แฟนเพจเสือหิวด้วยนะคะสำหรับวันนี้เสือหิวต้องขอขอบคุณมากและพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ